เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้อีก หน่อยหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงหิมพานต์อันนี้ปลูกแรกๆเลยงามมากงามนะคะ ฝรั่งยังไม่ติดฝั่งนี้ไส้แดงยังไม่ติดติดแต่ว่ายังไม่งามเพราะว่า มันคนละสายมันคนละพันธุ์กับ กิมจูนะคะแล้วฝั่งนี้ท้ายสวนก็จะมีทุเรียน ฝั่งนี้ เพิ่งจะปลูกได้ สักไม่ถึงเดือนนะคะ ก็ยังไม่น่าจะติด เพราะว่ายังไม่แตกดอกออกใบเท่าไหร่ก็ยังใบเดิมๆนะคะ ยังไม่เท่าไหร่ฝั่งนี้สวนฝั่งนี้ก็จะมีกิมจู อีกประมาณ30ต้นก็จะมีกิมจูนะคะ ในสวนยังมีเงาะบ้างประปรายต้น2ต้นนะคะไม่รู้จะได้ผลขนาดไหนยังไม่รู้แต่ว่า ตอนแรกทำท่าจะตายแต่ตอนนี้ก็ผลิดอกออกใบแล้วพอได้น้ำนะคะพอมีน้ำ
หลังจำเลยก็นั่งฟังอยู่ที่บ้าน
ต้นกล้วยนะคะกล้วยนี่งามได้ผล
เฮ้ยถ้าหนัก ไม่ไปแล้ว หลบดีกว่าแต่ถ้าเบา
นะคะ ได้ผล
ลอยหน้าลอยตามไป
พื้นฐานหลักๆก็จะมีเท่านี้แล้วก็มีมาจะมีอวดไอ้นี่ด้วยนะคะ
คุก เบา ติดสักปีสองปี ถูกไหมนี่คือประการแรกก่อนว่ากระบวนการยุติธรรมสะท้อนถึงเสรีภาพ
ขนุ นทวาย 1ปี
นะครับแน่นอนทุกคน ให้ไปกินของอร่อยนี่คุกเอาป่ะ ในคุกมีหูฉลามให้เลยเอาไหมไม่มีใครเอาเพราะว่าเสรีภาพมันมาแล้ว
ทวาย1 ปี ค่ะ เนี่ยติดแล้ว
สองสะท้อนถึงสถานะ
เขาบอกว่าปีเดียวได้กินลูกลองดูว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านะคะเนี่ยทวายปีเดียว
คดีง่าย
มีในสวนมีทุกอย่าง
มันก็สะท้อนถึง
แต่ไม่รู้จะอะไรจะได้ผลก็ต้องใช้เวลานะคะ
คดีขับรถชนเท่านั้นเอง ซับซ้อน
อย่างฝรั่งเนี่ยก็น่าจะประมาณ
แต่ถ้า
4-5 เดือนจะรู้ว่าจะได้กินผลผลิตจะดีไหมอะไรอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็คือเขาบอกว่าประมาณปีหนึ่งจะได้ผลนะคะเดินเดินก็เหนื่อยไม่งั้นออกกำลังกายตอนเย็นนะคะ ก็จะมาสวนทุกวันแต่พอดีวันนี้ไปงานแต่งมาก็เลยจะแต่งตัวไม่เหมือนชาวสวนสักเท่าไหร่ เพราะว่าปกติก็จะใส่ กางเกงยีนเสื้อเชิ้ตอะไรพวกนี้ค่ะแต่ว่าวันนี้ที่ต้องใส่กระโปรงมาเพราะว่าวันนี้ไปงานแต่งมานะคะ
บันไดศาลเนี่ย
ก็จะให้ดูคร่าวๆก็มีประมาณเท่านี้อะค่ะ แล้วโอกาสหน้าถ้ามันเจริญงอกงามโตกว่านี้เราจะอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ
ไม่แสนบาทนะแสนล้านก็ไม่อยากให้รูปนั้นแปดเปื้อน
ยังไงก็ กราบสวัสดี แฟนๆคลับทุกๆท่านนะคะเพื่อนๆ
นะไปทำงู
Facebook ทุกคนขอให้มีความสุขเจริญรุ่งเรืองทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
ถูกไหมอุ้ยง่าย พวกเขานี่ปั๊มฉัน โอ้ยผมมากกว่าปั๊มอีก ถอดเสื้อเลยครับดูที่รอยสักมีตรงไหน ผมคิดถึงชีวิตผม ตอนอยู่สภา ผมพูดว่า ก็ผมนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรครักประเทศไทย อีกไม่กี่ปีผมเข้าไปในคุกก็ผมนักโทษเด็ดขาดชายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์คดี บุกรุก หมายเลข
อืม
ประจำตัว คิดดูแล้วกันว่าชีวิตมันผกผันแค่ไหน
ครับ
นี่ก็คือผม รับใช้กระบวนการยุติธรรมนะ
และยอมรับด้วย
ถ้าไม่ยอมรับผมจะไปอยู่ในคุก
ครับ
ท้ายสุด
เชื่อมั่นและยอมรับ
คดีสุดท้าย 150,000 บาท
อืม
ผมถามว่า150,000 บาทโอเคล่ะผมเข้าใจนะว่ามันเงินก็ผิดก็คือผิด
ครับ
ดังนั้นเวลาศาลเนี่ยท่านกรุณาเอามาให้ผมดูว่าชูวิทย์จะปฏิเสธหรือสาร